สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สื่อมวลชนนะครับแล้วก็แขก วี ไอ พี ทุกท่านเลยนะครับต้อนรับเข้าสู่งานแถลงข่าวแล้วก็พิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู อย่างเป็นทางการ กับการจัดการแข่งขันครับเดินวิ่งก้าวท้าใจ สิบ เค Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ผมครับเอ็มเทนหรือวอชาคุณรับหน้าที่พิธีกรครับ
ค่ะ ค่ะ และเอิญจิราพรกมลรังสรรค์ค่ะ
ใช่แล้วนะครับแต่วันนี้เราอยู่ที่ Pearl Bangkok นะฮะใจกลางเมืองขนาดนี้ที่สำคัญโชว์เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่เอ็ม
ต้องถือเป็นโชว์ที่น่าสนใจมากครับกับ Let's Do It Together Let's Run Together นั่นเอง
ใช่ ค่ะ ซึ่งโชว์เมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นการสื่อให้เห็นค่ะว่าไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรนะคะเมื่อกี้บนเวทีแห่งนี้มีหลากหลายอาชีพนะคะ
ครับ มีนักศึกษาด้วย
ถูกต้องค่ะ
มีคนทำงานด้วย
ใช่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็ warm up ร่างกายนะคะ กระตุ้นร่างกายนะคะ เพื่อที่จะได้มาสนุกสนานกันค่ะ กับการจัดการแข่งขันเดินวิ่งก้าวท้าใจ สิบ เค Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ที่สนามศุภชลาศัยกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ
ดูหุ่นขึ้นเมื่อสักครู่นี้รู้สึกได้เลยนะครับว่าปลุกพลัง
ใช่แล้ว
ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่อย่าอ้างว่าไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
คนทำงานเวลาเท่ากันอยู่ที่ว่าใจเรานี่แหละอยากจะดูแลสุขภาพขนาดไหนใช่ไหมนักศึกษาก็เป็นนักวิ่งได้ออกกำลังกายได้คนทำงานก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราปักหมุดแล้วนะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์เดี๋ยวเจอกันในงานนี้นั่นเองแต่วันนี้บอกเลยน้องเอิญบรรยากาศอบอุ่นมาก
ใช่แล้ว ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเรามีเนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็มีนักวิ่งนะคะ แล้วก็มีหลากหลายภาคส่วนที่มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ค่ะพี่เอ็มคะ
มีนักวิ่งแฟนซีแล้วก็เอ๊ะคนหน้าคุ้นๆซุปตาเอ่อเรียกเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดารานักวิ่งด้วยอยู่กับเรา
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ แต่นอกจากนั้นเนี่ย
ครับ
เรายังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
อ่า
หลายๆท่านเลยนะคะ แล้วก็มาจากภาคส่วนต่างๆนะคะ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำแต่ละท่านให้รู้จักกันหน่อยดีกว่านะคะ
ครับ
ท่านแรกเลยนะคะ ท่านดรสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ขอบคุณครับที่วันนี้มาร่วมงานกับเราครับและท่าน ต่อมาครับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยครับนายกสมาคมก้าวท้าใจสมาคมก้าวท้าใจครับสวัสดีครับ
ท่านต่อไปนะคะดรสุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสค่ะ
แล้วก็คุณถาวดีเกียรติไพบูลย์ครับรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวประเทศไทยครับ แล้วก็พลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ครับนายกสมาคมกีฬากรีฑาประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
และนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเมื่อกี้พี่เอ็มพูดถึงอินฟลูเอนเซอร์ศิลปินดารานะคะอยู่ในงานของเราวันนี้ด้วยนะคะท่านแรกเลยค่ะเป็นหนุ่มหล่อนะคะคุณเต้ยเสียงสองคุณเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์ค่ะ
ครับ โอ้ ครับ ฮะ อุ้ยเหมือนส่องกระจกเลยอะ
เออหน้าเหมือนกันเลย
แหมไม่มองตัวเองเลยแล้วท่านต่อไปนะครับ
ค่ะท่านต่อไปนะคะคุณหมอมิยูชลิยา กาญจนเสวีค่ะ
หมอมิยูนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะทั้งสองท่านเนี่ยเป็นนักวิ่งแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นขวัญใจของนักวิ่งคนไทยหลากหลายคนเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับอย่างที่บอกนี้นักแสดงก็เป็นนักวิ่งได้คุณหมอก็เป็นนักวิ่งได้และทำผลงานได้ดีด้วย
ใช่แล้ว ถูกต้อง
เอาละครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการนะครับวันนี้เราจะออเดิร์ฟ teaser กันก่อนเรามี teaser ที่อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของการวิ่งในครั้งนี้นะครับนั่นคืองานเดินวิ่งก้าวท้าใจ
ค่ะ
เท็น เค Thailand Championship นะครับซึ่งวันนี้จะน่าสนใจขนาดไหนไปชม teaser พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเชิญชมครับ
เชิญค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ
นี่ไหนๆจะชวนคนมาวิ่งแล้วถ้าเราไม่วิ่งเองไม่ใครมันก็ไม่อินใช่ไหมครับท่านครับวันนี้ท่านก็มาอยู่งานกับเราด้วย
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะซึ่งการแข่งขันนะคะงานนี้ค่ะพี่เอ็มเรามีสองระยะนะคะให้เลือกค่ะ
อ่ะ ครับ ถูกต้องฮะ ก็ ระยะ สิบเค หรือว่า สิบ กิโลเมตรต้องบอกว่าระยะนี้ต้องเต็มไปด้วยขาแรง
ค่ะ
มีระดับ elite ต่างประเทศและนักวิ่งของไทยบิ๊กเบลต้องบอกแน่นอนงานนี้นะครับแล้วก็รวมถึงระยะ
ใช่ค่ะ
ห้า กิโลเมตร fun run นั่นเองนะครับก็เรียนเชิญได้เลยงานนี้ใครสนใจก็รีบสมัครและที่สำคัญมีรางวัลพิเศษด้วยนอกจากเงินรางวัลแล้วเห็นว่าน้อยคนแรกใช้หญิงได้อะไรนะครับเอิญ
เราจะได้ตุ๊กตาน้องก้าวนะคะคุณยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสค่ะ
ต่อมานะครับกราบเรียนเชิญคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ครับรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ และพลตำรวจเอกศักดิ์สรุตานนท์ครับนายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ค่ะเชิญเชิญท่านนะคะ
นี่ถือว่าเป็นแขก วี ไอ พี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่วันนี้นะครับประสานรอบทิศทางเพื่อทำให้งานในครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างยิ่งใหญ่นั่นเอง
ถูกต้องค่ะพี่เอ็ม
นะครับเรียนเชิญนะครับ
ค่ะเชิญท่านนะคะ
ท่านพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์นะครับ
ค่ะเราขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนั่งข้างๆด้วยนะครับสวัสดีทั้งห้าท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
นั่งนั่งข้างๆด้วยนะคะ จริงๆวันนี้รู้สึกแบบตื่นเต้นเนาะแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้รับโอกาสแล้วก็เป็นผู้แทนได้มาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้เลยนะคะ
อันดับแรกเลยดีกว่าเลยครับ
ค่ะ เราขออนุญาตเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะเพราะว่าหลายท่านเนี่ยรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยก็อยากจะรู้ค่ะว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมก้าวท้าใจ
ครับ
เท็น เค Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม เนี่ยรวมไปถึงการลงนามบันทึกความร่วมมือ
เรียกรู้จักผ่านการจัด สำคัญที่สุดครับเราได้รับการกรุณาทางประเทศไทย เราได้รับการสนับสนุนจากสสสโค้ชใหญ่นะครับแล้วก็ การของทททเพื่อกิโลเมตรเป็นสิบกิโลเมตรแชมเปี้ยนชิพให้คนมาชิงรางวัลและเราเชื่อมั่นว่า หลังจากวันสิบเก้าคนกรุงเทพจะรู้จักก้าวท้าใจมากขึ้นแล้วเราก็จะเดินหน้าซีซั่นห้าไปด้วยกันเป้าหมายที่สูงสุดคือให้คนไทยแข็งแรงเหมือนท่านพลเอกศักดิ์ ชลุตานนท์อายุเกือบแปดสิบแต่ยังฟิตปั๋งครับ นี่คือ
โอ้โห
ท้าใจเนี่ยนอกจากจะเป็นการชวนคนมาออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆครอบครัวนะคะได้ลุกขึ้นมาครั้งนี้ได้ลองมาวิ่งกันครั้งแรกแล้วก็การ
ก็ขอนำเรียนนะครับว่ากิจกรรมที่ได้มีการดำเนินงานมาในหลายปีนะครับผู้ที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันก็คือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางด้านนี้แล้วก็ผู้บริหารทุกระดับของกระทรวงสาธารณสุขตลอดจนภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง แล้วก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้นำเรียนนะครับว่า เราดำเนินการเรื่องนี้นะครับจนกระทั่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เกือบห้าล้านกว่าคนนะครับเนี่ยก็คือการวิ่งกับเดินนะครับเพราะฉะนั้นสองส่วนนี้นะครับจึงเป็นสิ่งที่มาประกอบกันนะครับว่าถ้าอย่างนั้นเราจะจัดนะครับตัวกิจกรรมที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนมากเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับก็คือเดินกับวิ่งนะครับทางด้านนี้เราจะจัดกิจกรรมนะครับเพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางกายนะครับที่จุดศูนย์กลางของประเทศไทยก็คือกรุงเทพมหานครก็เลยเป็นที่มานะครับของวัตถุประสงค์ของการจัดนะครับตัววิ่งนะครับตัว เท็น เค นะครับ แชมเปี้ยนชิพนะครับ Thailand Championship นะครับตัวก้าวท้าใจนะครับทางด้านนี้ขึ้นนะครับทางด้านนี้รายละเอียดในเรื่องของตัวการจัดครั้งนี้จึงได้มีการเชิญนะครับตัวภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมาคมนะครับ กีฬากีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยนะครับเพราะว่าดูแลในเรื่องของตัวมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นการวิ่งประเภทถนนก็จะได้เป็นมาตรฐานแล้วก็สามารถนำมาเป็น record ได้นะครับ
หน้าที่ตามหน่วยงานเลยนะครับ สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ แล้วการ ที่มีกิจกรรมทางกายนะครับเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงเบอร์ต้นปัจจัยปัจจัยเสริมตัวต้นๆเลยนะครับต่อการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนะครับนั้นสสจึงได้สนับสนุนทางด้านกระทรวงสาธารณสุขมาตั้งแต่ต้นในเรื่องก้าวท้าใจ หลายปีก่อนที่ท่านตรีเอ่ยถึงว่าเราก็ไปดูเรื่อง Step Challenge ของสิงคโปร์ท่านหลายท่านคงนึกออกนะครับหลายปีก่อนเนี่ยคือฮากันในโลกที่มีการแจก wristband ทั่วเกาะเลยนะครับทั่วเกาะสิงคโปร์แล้วก็เกิดการวิ่งมีคนถึงหลักล้านมาร่วมนะครับแล้วก็ เราก็ไปดูงานหลายอย่างนะครับ ว่าไปการจะชวนคนให้ขยับให้ก้าวให้วิ่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันมีโน้ตฮาวมีเรื่องต้องเรียนรู้นะก็มีเรื่องต้องท้าต้องท้าทายไม่น้อยนะครับก้าวท้าใจได้พัฒนาผมเรียกว่านวัตกรรมเหล่านี้ มาตลอดทางในหลายซีซั่นที่ผ่านมานะครับหา กลเม็ดใช้เทคโนโลยีต่างๆในการจูงใจผู้คนมานะครับแล้วก็ขยายตัวไปเรื่อยๆ หลายปีผ่านไปเนี่ยสิงคโปร์เขาวิ่งกันเต็มที่ประมาณล้านคนนะครับของไทยตอนนี้ถึง สี่จุดแปด ล้านคนแล้วนะครับโดยล้านแรกอาจจะเริ่มเดือนตุลาคม
รัฐมนตรีด้วยนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้ที่ท่านสสสบอกใช่ไหมคะเราต้องมีสุขภาพดีกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องทำให้ประชาชนมีสุขภาพดีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองทำยังไงให้คนออกเที่ยวการที่คนจะออกเที่ยวต้องมีสุขภาพดีและสุขภาพไม่ดีเนี่ยออกเที่ยวไม่ได้
ครับ
นี่เราก็ต้องดูว่าเอาแล้วตอนนี้ถ้าเราจะให้คนสุขภาพดีออกเที่ยวก็ต้องออกกำลังกาย ถ้าดู เทรนด์ของเรื่องของ Sport Tourism ซึ่งทททเนี่ยนะคะก็ได้ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพเพราะว่าเขาใช้จ่ายเงินในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเทรนด์ในเรื่องของการวิ่งการวิ่งมาราธอนการวิ่งไตรกีฬาหรือแม้แต่กระทั่งวิ่ง trail เติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ทำเนี่ยก้าวท้าใจเนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นจากในส่วนของภาคประชาชนแต่ตอนนี้จาก local จะสู่ global แล้วค่ะเพราะว่าทททเองเนี่ยเราคิดว่า เราถือว่าประเทศไทยเราอยู่ในใน หมุดหมายที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยากจะมาแต่เขาก็จะมาค้นหามิติต่างๆที่เพิ่มเติมจากสิ่งที่เขาจะได้ประสบการณ์ที่ประทับใจไป หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการวิ่งวิ่งมาราธอนเองที่เราจัดในหลายพื้นที่ทั่วทุกจังหวัดจัดวิ่งมาราธอนทั่วทุกจังหวัดจัด trail นักท่องเที่ยว register เข้ามาโครงการนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะก้าวท้าใจเนี่ยอย่างที่ท่านรัฐมนตรีท่านอธิบดีได้บอกว่าเราจะมีพวก elite เข้ามาถามว่า สิบ เท็น เค เนี่ย เราอาจจะได้เห็น new record เพราะทาง สมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยมารับรองขนาดนี้เนี่ยนะคะเราอาจจะได้เห็น new record ที่ทำลายสถิติของคุณ
ได้นะครับ คือการวิ่งในประเทศไทยเนี่ย ทั้งวิ่ง สิบ กิโล แล้วก็ฮาฟมาราธอนและมาราธอนเนี่ย ขณะนี้เนี่ย ถูกจัดอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมาก มากกว่าจำนวนวันในหนึ่งปีได้อีกเพื่อจะให้รับรองมาตรฐานเนี่ยทุกการวิ่งเนี่ยจะมา ที่สมาคมกีฬากรีฑาเพื่อประสานกับสหพันธ์กีฬาโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงทราบว่าเวลานี้เรื่องการวิ่งการออกกำลังกายด้วยการวิ่งเนี่ยเป็นที่นิยมของ เอ่อ ประชาชนทั่วไปเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทาง ทางสมาคมกีฬากรีฑา ก็มีหน้าที่นะครับ ประการสำคัญก็คือ ดูแลความปลอดภัยของผู้วิ่งของนักกีฬาเพราะเป็นเราถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
ครอบครัว
ฮะ
ลืมนิดนึง
อ่า
ไป ไปหาไปหาแฟนไปหาคู่รัก
เอา
ไปหาคู่ได้เลยในงานนี้
ที่โครงการในงานนี้ก็ได้
ค่ะ
ว่าจะรักสุขภาพตรงกัน ก้าวท้าใจ เท็น เค นะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์ได้คู่รักใหม่แน่นอนได้คู่รักแน่นอน
เอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งห้าท่านด้วยนะครับดีไม่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันในงานวิ่งก็ได้เราเผื่อแต่งงาน
อ่าเป็นไปได้นะคะพี่เอ็ม
ถูกไหม โอ้โห
เรียนเชิญน้องเต้ยพงศกรเมตตาวิกานนท์ค่ะ
คุณเต้ยครับขอเสียงปรบมือด้วยนี่
ศิลปินนักแสดงนักวิ่งนะคะเป็นทุกอย่างแล้วจริงๆยังไม่ได้เป็นอย่างเดียวนะคือยังไม่ได้เป็นแฟนน้องเอ๋ย
ครับผมจาก ช่องสามยังไม่เป็นไรฮะ ใจเย็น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 อีกหนึ่งท่านนะครับอันนี้แม่
ค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะจริงก็เป็นขวัญใจของนักวิ่งนะคะหลายท่านรู้จักเขาในนามคุณหมอมิกอยู่คุณหมอนักวิ่งขาแรงแล้วก็เป็นนักวิ่งจิตอาสาค่ะเรียนเชิญนะคะ
ครับ คุณหมอมิยูครับจริญญาการจนะเสวี
เชิญเลยค่ะ
เห็นไหมผมก็มีเสียงสองเหมือนกันนะอ่า
อ่า ใช่ไหม จริงๆต้องสลับที่กันเลยค่ะ
นี่ เนี่ยแล้วผมมาประกบกับเต้ยเนี่ยนี่เป็นแบบเต้ยกับตุ้ยนุ้ยตุ้ยอ่ะ
ยังไงคะฝาแฝดเหรอ
อ่ะวันนี้ขอบคุณเต้ยครับเชิญลงได้เลยครับเต้ยครับ
อ๋อไม่ใช่
เชิญนั่งเชิญนั่งผู้ผิดไม่ใช่เชิญลงเชิญนั่งครับทั้งสองท่านเลย
ได้ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
พระเอกหนุ่มรูปหล่อเป็นศิลปินนักแสดงนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเต้ยเป็นนักวิ่งแล้วก็ไม่ใช่นักวิ่งธรรมดาคือขาแรงมาก
ครับ ครับทำไมล่ะครับลอยได้เหรอครับ
ลอยได้ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ใช่
คือเขาวิ่งเร็วมากอย่าหาก้าวไปวิ่งตามเขานะคะถามก่อนดีกว่าว่า
ครับ
เราเริ่มต้นวิ่งมาได้ยังไงคะทำไมอยู่ๆวันนี้แบบวิ่งได้เร็วขนาดนี้คะคุณเต้ยคะ
เอ่อเริ่มต้นวิ่งได้ยังไงครับเริ่มต้นวิ่งได้เกิดจากเอ่อพี่หนุ่มขนมศักดิ์ครับเป็นคนชวนผมมาวิ่งพอได้มาวิ่งก็รู้สึกว่ามันแบบเออมันท้าทายตัวเองดี
ค่ะ
อืม
ตรงกับคอนเซ็ปต์นี้เลยฮะ
นี่
ก้าวท้าใจ บอกได้เลยว่า ผม ชอบมากๆพอได้ฟังคอนเซ็ปต์แล้วแล้วก็ทุกหน่วยงานมาร่วมการจัดงานในครั้งนี้คือปิดถนนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็ได้รับมาตรฐานจากสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเรื่องที่สำคัญชอบคอนเซ็ปต์เมื่อกี้มากเลยฮะเรื่องวิ่งเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันผมเองก็ชอบมากผมเองก็ชอบเที่ยวด้วยแล้วก็ชอบวิ่งด้วยคิดว่าน่าจะไปด้วยกันได้ดีเลยครับผม
ถ้าเพิ่มเรื่องกินไปด้วยนะเรื่องวิ่งเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องเดียวกัน
เรื่องกินด้วย อ่าใช่ครับ
อ่ะ
ถามถามเต้ยอีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะหรือว่าถามเยอะกว่านี้ได้ไหมคะ
ครับ ได้ดิได้เลย
จัดหนักเลย
คือนอกจากว่างานนี้เนี่ยเราจัดในกลางกรุงเทพมหานครนะคะจริงๆเต้ยเนี่ยผ่านสนามมาหลากหลายนะ
ครับ ครับ
อยากให้เต้ยพูดถึงงานวิ่งที่จะได้จัดในแบบใจกลางกรุงเทพมหานครเต้ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าตอนแรกก็เป็นห่วงนะว่าเรื่องถนนมันจะปิดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่พอได้รับการยืนยันจากท่านคือแบบโอ้ผมว่านักวิ่งทุกคนต้องชื่นชอบมากๆครับและที่สำคัญเรื่องของระยะเป็นสิ่งสำคัญของ
อ่า ต้องมีพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะคะจากหลากหลายภาคส่วนเลยนะคะ
ครับ อ่านะครับเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับการกิจกรรมก้าวท้าใจ เท็น เค Thailand Championship ในครั้งนี้นะครับเราก็ต้องขอเชิญหน่วยงานขึ้นมาบนเวทีนะครับเป็นพันธสัญญาว่าจะมีงานที่เกิดขึ้นแน่นอนและอีกหลายๆปีต่อไปด้วย
ถูกต้องค่ะท่านแรกเลยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู แห่งนี้ค่ะ
เชิญท่านเลยครับ และท่านต่อไปครับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยครับนายกสมาคมก้าวท้าใจครับ
ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญดรสุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสค่ะ ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญคุณถาวดีเกียรติไพบูลย์รองว่ารองผู้ว่าการตลาดในประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
และท่านต่อมาครับพลตำรวจเอกศักดิ์ ศรุตานนท์ครับนายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับสี่หน่วยงานหลักจะมาลงพันธสัญญา เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ และยังมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพิธีในการลงนามในครั้งนี้นั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาละครับตอนนี้ ทั้งห้าท่านอยู่บนเวทีพร้อมกันแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่พิธีลงนามอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือเข้าสู่พิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู การจัดงานในครั้งนี้นะครับก้าวท้าใจ เท็น เค Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม ครับ
นี่เป็นผู้ไทยสสส ททท และสมาคมกีฬานะคะที่จะร่วมกันจัดการแข่งขันก้าวท้าใจ เท็น เค Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม แห่งนี้ค่ะ
เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับและในโอกาส
ปล่อยตัวตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันนะคะวันที่
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นงานแถลงข่าวการจัด โครงการก้าวท้าใจ สิบกิโล แชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็ให้การรับรองโดยสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่ง เป็นการจัดโดยสมาคมก้าวท้าใจนะครับร่วมมือกันกับ สี่หน่วยงานหลักโดยกระทรวงสาธารณสุขสสส การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ สมาคมกีฬากีฬา แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เราเราตื่นเต้นมากที่จะมีการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนื่องจากว่าชื่อคำว่าก้าวท้าใจของเราเนี่ยเราขับเคลื่อนอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขมานานหลายปีและเป็นที่รู้จักของข้าราชการสาธารณสุขและก็อสมและประชาชนในต่างจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้ววันนี้เราอยากจะ เข้ามาในกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อให้คนในกรุงเทพได้รู้จักโดยการ จัดการแข่งขันวิ่งก้าวท้าใจสิบกิโลแชมเปี้ยนชิพในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ นักวิ่งทั้งนักวิ่งหน้าใหม่ทั้งนักวิ่ง มืออาชีพ ที่ เดินทางแล้วก็สะสมการวิ่งเราเชื่อมั่นว่าการจัดการแข่งขันนี้จะสมบูรณ์แล้วก็ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการวิ่งหลัง ในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับก็ขอเชิญชวน ครอบครัวคู่รักนะครับแล้วก็นักวิ่งที่อยากจะไปหาความรักที่นั่นมาพบกันในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ
ค่ะ และความพิเศษของการวิ่งในครั้งนี้ค่ะที่จะเตรียมมาให้กับคนกรุงเทพ
ความพิเศษ ก็ นอกจากเส้นทางที่ท้าทายนะครับนอกจากเป็นเทน คือสิบกิโลก็มีอยู่เยอะเหมือนที่ท่านนายกสมาคมได้ได้เรียนท่านพลตำรวจเอกสรร สรุตานนท์ได้เรียนนะครับว่ามีเยอะแต่ว่าที่จะได้รับการรับรองจากสมาคมกีฬา กีฬากีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็มีไม่ไม่มากอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นไฮไลท์ที่สำคัญแล้วก็มีหน่วยงานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะครับสสส กรมอนามัยนะครับแล้วก็ สมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยเราก็คิดว่าการ จับมือผลักกันอย่างเข้มแข็งก็จะทำให้การวิ่งครั้งนี้เนี่ยนะครับได้รับความเชื่อมั่นแน่นอนที่สุดนะครับเป้าหมายสำคัญของเราคือการออกกำลังกายการออกกำลังกายทั้งเรื่องของการสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ความเป็นเลิศในการที่เอาชนะในการแข่งขันกีฬาวิ่งด้วย
คาดหวังกับกระแสคนวิ่งในกรุงเทพมหานครครั้งนี้
ขณะนี้ขณะนี้ผู้จัดได้ให้การให้ข้อมูลมาว่าการตอบรับดีมากนะครับก็คิดว่าหลังจากวันนี้เนี่ยก็อาจจะทะลุทะลุเป้าเราตั้งเป้าไว้
กับ
ห้าพัน คนแต่ต้องเข้าใจนะครับตอนนี้การจัดวิ่งเนี่ยนอกจากจะมีเยอะแล้วในจำนวนนักวิ่งก็ลดลง ทั้งในแง่ของ พฤติกรรม New Normal หลังโควิดหรือว่าการจัดที่ที่มีจำนวนมากนะครับแค่เปิดตัวเราก็ได้นักวิ่งมาพอสมควรแล้วก็มีความมั่นใจเพราะฉะนั้นหลังจากที่แถลงข่าววันนี้ความมั่นใจนะครับบิ๊กบิ๊กนะครับเช่นท่านท่านพลตำรวจเอกสรรท่านผู้จัดการสสสมาเองนะครับท่านท่านท่านรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งท่านผู้ว่าการจริงๆอยากจะมาแต่ว่าวันนี้เดินทางไปอิสราเอลนะครับทางน้องเต้ยนะครับคุณหมอด้วยเราก็มั่นใจว่าเรารวมพลังกันเนี่ยนะครับเป้าหมายเพื่อสิ่งดีๆเพื่อสุขภาพคนไทยเรามั่นใจว่าคนกรุงเทพจะ ให้ความร่วมมือมาร่วมกับเราครับ
ค่ะ เชิญชวนนิดนึงค่ะ
ครับเดี๋ยวให้แต่ละท่านเชิญชวนครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ เชิญครับท่านครับ
ค่ะก็ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเราก็คงจะได้ทำการเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาเพราะตอนนี้ประเทศไทยเราเปิดแล้วก็คิดว่าในส่วนของก้าวท้าใจวิ่ง เท็น เค เนี่ยจากการวิ่งภาคประชาชนจะไปสู่ระดับสากลเพราะเราได้รับการรับรองในระดับสากลแล้วก็เชิญชวนนะคะทุกคนแล้วก็ททททุกสำนักงานสาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ทำการประชาสัมพันธ์ออกไปค่ะ
อยากเชิญชวนมาร่วมงานครั้งนี้นะครับและให้เป็นจุดเริ่มของการเข้าร่วมขบวนการก้าวท้าใจ ซึ่งมีกิจกรรมสนับสนุนและส่งเสริมกันไปตลอดครับ
ท่านเป็นยังไง
โครงการนี้เป็นโครงการทางสุขภาพนะครับ โครงการเดียวที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่ง ที่มีกันห้าหกร้อย อีเวนต์เนี่ย ไม่มีเลยที่จะออกมาโดยตรงจากกระทรวงที่รับผิดชอบด้านสุขภาพ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ ช่วยกรุณาประชาสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยจะได้ทราบก็จาก การเสนอข่าวของท่านครับ ขอบคุณ
ท่านนายกสมาคม คนจัด
ก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเข้าร่วมนะครับทางด้านนี้ เพราะว่าเป็นอีเวนท์ที่เราจัดในกลางเมืองนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานคร แล้วก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าได้มีการท่องเที่ยวในกลางเมืองนะครับได้กินได้ดูวัฒนธรรมแต่ที่สำคัญนะครับจะมีการต่อยอดไปเป็นก้าวท้าใจซีซั่นห้าในเดือนมีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนให้เข้ามาร่วมกิจกรรมมากๆนะครับ
ครับ ครับเชิญนะครับ วิ่งอย่างมีความสุขนะครับก็คงต้องมีการเตรียมพร้อมร่างกายก่อนนะครับ มีการซ้อมแล้วก็เอาลองมาทดลองวิ่งดูนะครับ งานนี้ก็ได้มาตรฐาน แล้วก็ได้พบกับการจัดงานอย่างเป็นระบบนะครับ เพื่อที่จะเราจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงและเป็น role model ให้คนอื่นต่อไปครับ
หวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆพี่ๆนักวิ่งในงานนี้ทุกๆคนเลยนะคะ
เอ่อผมก็ฝากอีกหนึ่งงานนี้ด้วยนะครับก้าวท้าใจครับเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่มีทั้ง สี่ หน่วยงานภาครัฐนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นงานเดียวของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่ได้รับรองกันได้รับรองมาตรฐาน แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับยังไงก็อยากจะฝากทุกๆท่านนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็อยากจะเชิญคนที่รักการวิ่งการเดินรักสุขภาพนะครับมาออกกำลังกายกันเยอะๆครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับท่าน